ลากอนเมเยอร์จาก collab เกมที่เรารัก แล้วก็สวัสดีสาวน้อยเวทมนต์เอาล่ะ สวัสดีชาวแฟนดอมทุกท่าน หลังจากที่เห็นว่ามีสาวน้อยเวทมนต์กำลังเข้ามาในเซิร์ฟ เจ พี เป้าหมายในการเก็บเพชรมันนั้นก็ได้กลับคืนมาอีกครั้ง หลังจากที่มันหายไปตั้งแต่ตอนที่ได้โฮชิโนะกับชิโรโกเทเลอร์ ซึ่งเป็นช่วงที่ฟาร์มหนักที่สุด แต่พอผ่านตู้นั้นมาแล้ว เป้าหมายที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าเปิดเท่าไหร่ ถึงจะมีเซอาชุดว่ายน้ำแต่ก็ยังไม่ถูกใจ เมื่อสาวน้อยเวทมนต์กับโรงเรียนไวฮันเข้ามา ก็รู้สึกได้เลยว่าถึงเวลากลับเข้าสู่โลกที่สดใสอีกครั้ง Hawaii ในเรื่องราวของ Blue Archive Visitor from the Underground จักรวาล crossover กับ Undertale ตอนที่ ห้าสิบสาม นิยายบทที่ ยี่สิบสี่ ช่วงหน้าที่ สอง แล้วก็ขอขอบคุณ fan novel จาก ดี แซด บี สามศูนย์ศูนย์ ซึ่งพี่แกก็ยังเขียนนิยายจนถึงปัจจุบันปาไปแล้ว ห้าสิบเก้า ตอน ยังไม่นับนิยาย fan-made ที่เป็นของ Blue Archive อีก ถือว่าผู้แต่งสามารถ custom เรื่องราว ให้มีจุดเชื่อมโยงที่ลงตัว เอาล่ะ กลับมาฟังเรื่องราวกันอีกครั้ง จากความเดิมของตอนที่แล้ว หลังจากที่พี่ดูพบว่าทั้งชิโรโกะและเซนเซต่างก็ได้หายตัวไป แถมบรรยากาศโดยรอบในวันนั้นท้องฟ้าก็ถูกย้อมไปด้วยสีแดง กลายเป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่เรื่องราวของบทองค์สุดท้าย หลังจากที่พี่ดูทำการตามหาเซนเซและชิโรโกะภายในเขตพื้นที่ของชาเลผลสุดท้ายก็หาใครไม่เจอ แถมการสื่อสารด้วยโมโมทอล์กมันนั้นก็ลวนจนไม่สามารถติดต่อใครได้ เรียกได้ว่าสิ่งผิดปกติที่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงมานั้นก็กำลังแพร่กระจายไปทั่ว ซึ่งพี่แกก็อยากติดต่อขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะระบบสื่อสารนั้นมีปัญหาไปหมด จนแซนนั้นคิดว่าเขาจำเป็นจะต้องใช้ shortcut เพื่อที่จะขอให้ใครสักคนช่วยหาวิธีรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่แซนนั้นกำลังคิดอยู่ ทันใดนั้นก็มีระบบแผนที่ทำการเปิดขึ้นมาอัตโนมัติพร้อมกับสายเรียกเข้าที่พยายามติดต่อกับแซน ดูเหมือนว่าสัญญาจะขาดหาย แต่ตำแหน่งเรียกรวมจากแผนที่ ดูเหมือนว่าจะเป็นที่โรงเรียนสาขาวอลคิรีพอดูแล้วดูท่าจะอยู่ไม่ไกล แต่ที่แน่ๆ เขานั้นไม่แน่ใจว่าใครกันแน่เป็นคนส่งข้อความมา แต่ที่แน่ๆ นั่นคือความหวังเดียวที่แซนนั้นมี หวังว่านั่นจะเป็นข้อความของเซนเซ แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่นั่นจะเป็นข้อความจากคนอื่น ถึงอย่างนั้นแล้วก็ดีกว่าที่จะเพิกเฉยข้อความที่ได้รับมา จากนั้นแซนก็รีบใช้แกสเตอร์บัสเตอร์มุ่งหน้าไปยังโรงเรียนสาขาวอลคิรีและภาพที่แซนเห็นก็คือ ที่แห่งนี้มีสัญลักษณ์ของพวก PMC อยู่ด้วย พอคิดดูแล้วบริษัท PMC แม่งเป็นศัตรูกับพวกแซนมานาน เลยไม่แปลกใจที่อาจจะมีเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งพื้นที่โดยรอบมีทหาร PMC อยู่เต็มไปหมด มันก็เลยทำให้แซนตัดสินใจที่จะลองลอบเข้าไปในพื้นที่ของตัวอาคารความสามารถ shortcut warp เข้าไปในแต่ละห้อง พร้อมกับแซนที่พยายามสังเกตการณ์ไปด้วย จนกระทั่งมีเสียงปืน พร้อมกับเสียงร้องของทหาร PMC ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนั้นจะถูกโจมตีสินะ ดูท่าจะเป็นจะต้องหาที่ซ่อนซะแล้วสิ แต่ไม่ทันจะได้ทำอะไร ก็มีเสียงของหญิงสาวที่คุ้นเคย ที่บอกให้แซนยกมือขึ้นซะ เฮ้โดนจับได้ซะแล้วเหรอ เอาล่ะกรุณายกมือขึ้นและหมอบลงกับพื้น หืม นั่นคุณแซนไม่ใช่เหรอ เสียงของหญิงสาวที่แซนนั้นรู้สึกว่าเพิ่งจะเจอกันได้ไม่นานนะนั่นมิยาโกะไม่ใช่เหรอ เฮ้นั่นคุณแซนนี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะอ่าฉันเองก็อยากจะถามแบบนั้นเหมือนกันนะซากิ ดูเหมือนว่าทางกลุ่มแรบบิทสควอดได้ทำการลอบเข้ามาในอาคารของวอลคิรีแถมพี่ดูเองก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองและนั่นมันเซนเซไม่ใช่เหรอ อ่าเฮ้นั่นแซนนี่อ่าในที่สุดก็ได้เจอกับคุณสักทีนะ เอ๋อย่าบอกนะว่าสัญญาที่ส่งมานั่นคือของคุณน่ะ อ่าถูกต้องแล้วล่ะขอบคุณที่มาช่วยนะทันทีที่แซนได้พบเจอกับเซนเซเขานั้นก็รู้สึกโล่งใจถึงแม้ว่าสภาพของเซนเซจะดูสะบักสะบอมไปบ้างแต่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรอ่าอย่างแรกนะเซนเซฉันน่ะมีคำถามอยู่ว่าคุณน่ะไม่ได้ถูกลักพาตัวมาที่นี่อย่างนั้นสินะถ้าเป็นแบบนั้นแล้วแสดงว่าคุณมีเหตุผลอื่นอย่างนั้นเหรออ่าเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะจากนั้นเซนเซก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆพร้อมกับหญิงสาวผมบลอนด์ตาสีฟ้าที่มีออร่าน่ากลัวก็ได้ปรากฏตัวออกมาเธอคนนี้มีชื่อว่าคณะเป็นหัวหน้าของกลุ่มตำรวจวาลคิรีควบคู่กับนักเรียนวาลคิรีคนอื่นอย่างเช่นคิริโนะและฟูบุกิพวกเธอนั้นก็อยู่ที่นี่ด้วยแต่ทว่าสภาพของพวกเธอก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เออดูท่าแผลนี่จะเจ็บหนักเอาเรื่องแล้วนะฉันไม่แน่ใจว่าจะทนอยู่สภาพนี้ได้นานแค่ไหนแต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรแล้วล่ะสภาพเสื้อของคณะเต็มไปด้วยรอยไฟไหม้ดูเหมือนว่าจะถูกกระสุนโจมตีมานับไม่ถ้วนทำให้อยู่ในสภาพที่มีแผลเต็มตัวพร้อมกับเลือดออกปากแต่พอได้สังเกตดูแล้วดูท่าเธอจะไม่ได้ใส่ใจอะไรแถมยังเป็นคนที่เล่าเรื่องแทนตัวของเซนเซอีกจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอนั้นถูกทหาร PMC ที่ปลอมตัวมาเป็นนักเรียนวาลคิรีทำการระเบิดหอจนทำให้พวกคณะนั้นหมดสติแถมยังถูกพวกมันจับมาขังไว้ในคุกของโรงเรียนวาลคิรีเรียกได้ว่าเจ้าพวกนั้นทำการยึดโรงเรียนโดยสมบูรณ์แต่ก็ด้วยการขอความช่วยเหลือที่ทำให้พวกของเซนเซที่พาทีมกระต่ายมาด้วยก็สามารถช่วยพวกคณะออกมาได้ถึงแม้ว่าจะมีเซลเซนเซที่พี่แก่ก็ถูกจับตัวมาด้วยจนทำให้กลุ่มแรบบิทสควอดต้องใช้โหมดเรนโบว์ซิกทำการบุกทะลุอย่างหนักหน่วงแถมไม่พอยังต้องงัดไม้เด็ดอย่างแซนให้ออกมาช่วยทุกคนอีกซึ่งพวกของแซนก็ได้แซวเซนเซไปว่าทุกการขยับตัวของเซนเซมันนั้นมีเรื่องเกิดขึ้นได้ง่ายซะจริงซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้เพราะตัวตนของเซนเซนั้นเปรียบเสมือนกับกุญแจที่ใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆให้กับเรานักเรียนอย่างน้อยที่สุดแล้วแซนนั้นก็แอบคิดว่าฉันไม่อยากที่จะเป็นอาชีพครูจริงๆนั่นแหละจากนั้นพวกของเซนเซก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกันต่อเพราะการอยู่ภายในอาคารดูท่าจะไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยเซนเซนั้นก็ได้แนะนำให้แซนเลือกสถานที่เป็นกลุ่มของแรบบิทสควอดซึ่งพี่ดูเองก็จำได้จากนั้นแซนก็บอกให้ทุกคนนั้นจับมือของเขาเอาไว้บวกกับสถานการณ์ที่กลุ่ม PMC ก็กำลังจะเข้ามาโจมตีใส่พวกแซนซึ่งพี่แกก็ได้ใช้แกสเตอร์บัสเตอร์ขวางทางพวกมันเอาไว้พร้อมกับใช้ shortcut teleport ทุกคนไปยังที่แคมป์ของแรบบิทสควอดถือว่าภารกิจช่วยเหลือเซนเซจะประสบความสำเร็จแถมยังพาพวกคณะหนีออกมาได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวทั้งหมด เอ๊ะกฎอัยการศึกอย่างนั้นเหรอหลังจากที่ทุกคนทำการพักผ่อนที่แคมป์ของแรบบิทสควอดทุกคนก็ได้มารวมตัวกันแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆซึ่งกฎอัยการศึกมานั้นถูกประกาศโดยพวกไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นที่ได้ห้ามให้ทุกคนนั้นออกเดินทางไปไหนบวกกับว่าทางสภานักเรียนก็ถูกตัดขาดจากองค์กรไคเซอร์ไปด้วยดีเดียวว่าบริษัทชั่วนั้นได้วางแผนมาอย่างยาวนานซึ่งพวกของมิยาโกะก็ได้พูดแบบตรงๆว่าการที่เจ้าพวกนั้นแยกตัวจากสภานักเรียนนั่นก็หมายความว่าสภานักเรียนในปัจจุบันอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถทำอะไรได้หรือถ้าพูดแบบตรงๆก็คืออยู่ในสภาพที่ไร้ประโยชน์สุดๆเรียกได้ว่ากลุ่มแรบบิทสควอดที่โรงเรียนของพวกเขานั้นระเบิดมันก็พอเข้าใจได้ว่าทางสภานักเรียนนั้นไม่เคยมาช่วยอะไรพวกเขาเลยคาดาซากิยังพูดออกมาเลยว่าพวกสภาเนี่ยเคยมีประโยชน์ด้วยอย่างนั้นเหรอ อ่าแต่ก็นะการที่อำนาจของผู้บริหารถูกตัดขาดด้วยบริษัทเดียวแล้วเนี่ยถือว่าทางสภานักเรียนอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดๆถ้าอย่างนั้นก็หอคอยของสภานักเรียนก็ถูกทางไคเซอร์ยึดไปแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยแสนั้นรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น อ่าทางเลือกเดียวที่หลงเหลืออยู่คือต้องพยายามบังคับให้พวกนั้นมันออกไปให้ได้แหละนะจากคำพูดของเซนเซแซนนั้นก็เข้าใจดีด้วยเรื่องเล่าที่ผ่านมาพวกแซนและเซนเซต่างก็เคยแก้ไขปัญหาของพวก PMC มาหลายต่อหลายครั้งรวมถึงภารกิจที่ผ่านมาไม่ว่าจะตอนที่ช่วยเหลือโฮชิโนะช่วยเหลือฮิฟุมิทำภารกิจสนธิสัญญาอีเดนขัดขวางความทะเยอทะยานของเบียทิสและตอนสุดท้ายคือการที่ได้อลิซึกลับมาจนถึงณตอนนี้แล้วแม้แต่กระสุนนัดเดียวที่สามารถฆ่าฉันได้แซนนั้นก็รู้สึกประหลาดใจที่ยังคงสามารถยืนหยัดในสนามรบและมีชีวิตรอดกลับมาได้ถือว่างานนี้ก็เหมือนกับภารกิจที่ผ่านมาเข้าใจแล้วล่ะเพราะฉะนั้นแล้วคงต้องไปทวงคืนจากพวก PMC แล้วล่ะแต่เดี๋ยวก่อนสินี่พวกคุณล้อเล่นอย่างนั้นเหรอขันนาได้แสดงความรู้สึกแปลกใจ ไม่เอาน่าพวกฉันน่ะพูดจริงเสมอแหละอ่าถึงแม้ว่านั่นจะเป็นเรื่องโกหกก็ตามแต่ฉันก็แอบหวังว่าเรื่องที่คุณพูดมาจะเป็นเรื่องโกหกนะแต่ถ้าว่าทางและบิสควอตดูเหมือนว่าพวกเธอจะเข้าใจในความคิดของเซนเซเข้าใจแล้วล่ะฉันจะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันอ่าอย่างแรกคือนั่นนะไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะพวกเราน่าจะต้องไปเผชิญหน้ากับบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของคิวเวอร์ทอสเลยนะพวกฉันไม่ได้โง่ขนาดนั้นหรอกนะยังไงก็เถอะเจ้าพวกนั้นก็คงคาดการไว้แล้วล่ะถือว่าฟุบุกิพูดถูกไม่ว่าเซนเซจะพยายามสั่งการแค่ไหนขนาดและอำนาจของกองทัพศัตรูก็ยังคงแข็งแกร่งกว่าจึงอยู่ที่นั่นไม่ใช่เรื่องง่ายจนเมื่อมนุษย์ตัวน้อยผู้ที่เงียบที่สุดอย่างน้องมิอยู่ได้พูดขึ้นด้วยความรู้สึกที่ไม่มั่นใจและบิสควอตและแซนก็ได้พูดให้กำลังใจว่าเอาล่ะไม่อยู่นั่นนะไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้แต่นั่นคือสิ่งที่พวกฉันต้องทำได้ อ่าถูกต้องแล้วล่ะความสงบสุขของคิวทอสตกอยู่ในน้ำมือของพวกเราแล้วล่ะซากิได้พูดขึ้น อ่าพวกเราจะต้องบดขยี้ไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นและความทะนงตนนั้นให้สิ้นซากและฉันจะต้องทำมันให้ได้มิยาโกะได้พูดขึ้นอ่าอ่าเข้าใจแล้วล่ะฉันอาจจะทำให้ดีที่สุดนะมิอยู่ได้พูดปิดท้ายโอเคในเมื่อกลุ่มของพวกเราตัดสินใจได้เป็นที่เรียบร้อยต่อจากนี้คงจะไม่ปล่อยให้พวกไคเซอร์ทำตามใจเป็นแน่แท้ จากนั้นเซนเซก็ได้เริ่มสั่งการว่าโอเคแซนและบิสควอตและทุกคนของกลุ่มวอลคิลี่เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอาล่ะมิยาโกะช่วยตั้งชื่อปฏิบัติการนี้หน่อยนะ เฮ้งั้นก็ฉันขอเรียกมันว่าปฏิบัติการพาลิสก็แล้วกันถึงเวลาไปทวงคืนกันแล้วล่ะเฮ้เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันผักชีไม่ใช่เหรอก่อนนะไม่มีอะไรเจ๋งไปกว่าอาหารโปรดของกระต่ายแล้วล่ะเรียกได้ว่าก่อนที่จะเริ่มภารกิจทุกคนก็มีการพูดคุยเล่นกันเล็กน้อยจนถึงขั้นที่ว่าทั้งสามกลุ่มต้องมานั่งเถียงเรื่องชื่อปฏิบัติการเอาเป็นว่าช่างมันเถอะหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมทางด้านของแซนก็บอกกับพวกเซนเซว่าเขานั้นจะไปสายนิดหน่อยเพราะว่าแซนยังคงมีภารกิจในการดูแลกลุ่มของอาเลียสคอร์ดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเย็นธุรกรรมต่างๆหลังจากที่แซนได้รายงานสิ่งต่างๆให้กับเซนเซเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเขานั้นก็ได้กลับไปที่บ้านและได้รับการต้อนรับจากมิสกิที่ดูเหมือนว่าเธอนั้นต้องการให้แซนไปพบกับอาซึโกะอย่างเร่งด่วนทันทีที่แซนได้พบเจอกับอาซึโกะในเย็นวันนั้นสภาพของเธอก็จ้องมองแซนด้วยสายตาอำมหิตเหมือนกับสาวยัน ที่จ้องจะเชือดคุณ และคำถามแรกของเธอก็คือทำไมไม่กลับบ้านทำไมไม่รับสายโทรศัพท์ แล้วก็ไม่รับสายโมโม่ทอล์กด้วย มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอเรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ชิบหายแบบสุดๆ จากนั้นแซนก็พยายามเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับทั้งสามคนฟัง เรียกได้ว่าเป็นความวุ่นวาย ตั้งแต่ตอนที่ชิโรโกะนั้นหายตัวไป ไปจนถึงความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นที่ชาลี และอย่างสุดท้ายคือกฎอัยการศึกของพวกไคเซอร์คอร์ปอเรชั่น เฮ้ของสำคัญถูกยึดไปอย่างนั้นเหรอฮ่าช่างเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนอีกแล้วสินะ อ่า ก็ตามที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นแหละ ตอนนี้พวกฉันกำลังร่วมมือกับตำรวจวาลคิรี่ และก็ทีมและบิสควอตเพื่อที่จะกู้คืนชาเลด้วยแหละนะ งั้นก็หมายความว่าจะไม่อยู่บ้านอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ อ่าฮะ ขอโทษนะอาสุโกะ อืม ถ้าอย่างนั้น ฉันก็ขอที่จะยืนหยัดต่อสู้ ไปพร้อมกับคุณแซนเช่นกัน เอ๋เอาจริงอย่างนั้นเหรอ อ่า ไม่ใช่แค่คุณแซนหรอกนะ พวกฉันเองก็ติดหนี้ตัวของเซนเซเช่นกัน เพราะงั้นแล้วฉันจะไม่เป็นฝ่ายเฝ้ารออยู่เฉยๆอีกต่อไปแล้วล่ะ อ่า องค์หญิงพูดถูกแล้วล่ะ การที่มีพวกพ้องมากขึ้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่าไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่าณตอนนี้พวกของอาซึโกะจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถฝืนพวกเธอได้ และสิ่งนี้แซนนั้นก็รู้ดี อ่า เข้าใจแล้วล่ะ ยังไงก็อย่าหักโหมมากเกินไปล่ะ เพราะถ้าซาโอริรู้เข้า เธอนั้นคงจะเป็นห่วงพวกเธอมากเลยล่ะ อืม ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาล่ะมิซากิ ฮิโยริ ฉันขอตัวไปก่อนนะ อ่า เจ้าหญิงเที่ยวให้สนุกล่ะ เข้าใจแล้วล่ะ ฉันจะรอคุณอยู่ที่นี่นะ จากนั้นอาสโกะก็ได้สวมชุดลำลองพร้อมกับหน้ากากประจำตัว ที่ได้ถูกซ่อมแซมขึ้นมาใหม่เรียกได้ว่าณตอนนี้พวกของแซนได้มีบุคลากรพิเศษ เข้าร่วมภารกิจครั้งนี้เช่นกัน และผมก็ต้องขอตัดจบเอาไว้กลางเรื่องเพราะในวันที่คลิปลง ณตอนนั้นคงกำลังเที่ยวงานมารุยะอยู่ เลยต้องเข้านอนเร็วสักหน่อย ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้ เพราะเวลาในการทำคลิปในแต่ละวัน คือมีเวลาแค่ช่วงตีหนึ่งจนถึงหกโมงเช้า แถมบางวันก็จะได้เล่าเรื่องทางที่บ้านก็อาจจะเข้านอนดึก จนกว่าจะได้พากย์เสียงก็ปาไปตีสามซึ่งไม่แปลกใจกว่าจะได้ลงคลิปทีคือไม่ได้มีเวลาเล่าเรื่องทั้งวัน ยังไม่นับเรื่องที่ติดเกมกับสมองไหลอีกนิดหน่อย แต่ไม่ว่าอย่างไร ก็ขอขอบคุณที่ยังคงติดตามนิยายเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำเวอร์ชั่นยำรวมหนึ่งชั่วโมงเต็ม ออกมาให้แชทได้ฟังก็เถอะ spoil ว่าตอนหน้าจะเป็นช่วงที่บุกฐานไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นและในช่วงท้ายของนิยายบทที่ ยี่สิบสี่ คือท้องฟ้าโทคิวทอนั้นถูกปกคลุมไปด้วยสีแดง จากตอนแรกที่มันนั้นปกคลุมไม่มาก จบบทที่ ยี่สิบสี่ คือขอต้อนรับเข้าสู่องก์สุดท้ายของเรื่องราวในเกม Blue Archive เอาล่ะ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ subscribe รวมถึงเลี้ยงข้าวโดยการสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม โอเค จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.